อายุ 45 น้ำตาลพุ่ง 300 ไตเสื่อมหนักนะครับ คุณหมอบอกอาจจะต้องฟอกไตนะฮะ แต่รอดมาได้ครับ เพราะทำตาม 10 ข้อนี้นะครับ 3 เดือนนะ น้ำตาล จาก 300 บวกเนี่ยเหลือ 90 ค่าไตเนี่ยดีขึ้นชัดเจนนะครับ คุณหมอประจำเนี่ยอึ้งไปเลย ถามว่าไปทำอะไรมานะครับ 10 เทคนิคแก้เบาหวานแบบเจาะลึกนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าท่านทำตาม 10 ข้อนี้นะ ใน 3 เดือนนะครับ ท่านจะดีขึ้นแบบสุดๆนะครับ แบบสุดๆเลย แล้วถ้าท่านทำต่อเนื่องไปยาวนาน ท่านอาจจะหยุดยาได้ตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีเวลานะ ผมแนะนำให้ท่านเซฟ ให้กดแชร์หรือกดอะไรไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราปัดผ่านไปปุ๊บ ไอ้พวกนี้มันไปแล้วไปเลยนะครับ โอเคครับ ข้อแรกครับ นั่นก็คือเรื่องของการเลือกอาหารทาน ท่านอยากลด น้ำตาลในเลือด อันนี้ง่ายก็คือการลดน้ำตาลหรือตัดน้ำตาลออกไป แต่คนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่าท่านจะต้องลดการทานแป้งด้วย เพราะแป้งทุกชนิดไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีจะกลายเป็นน้ำตาลทั้งหมด ดังนั้นถ้าท่านอยากหายเบาหวาน ท่านต้องลดแป้งให้มากที่สุดนะครับ ที่เขาเรียกว่า low carb high fat diet หรือว่า healthy ketogenic diet เลย แต่ในเบื้องต้นผมแนะนำแค่ low carb high fat พอนะครับ คือแป้งต่ำ น้ำตาลต่ำ ไขมันดีสูงนะครับ ที่สำคัญคือเรื่องของไขมันดี ถ้าไขมันดีนะครับ ท่านไม่ทาน ไม่ได้ เพราะว่าร่างกายเนี่ยเราต้องการไขมันดีเพื่อไปปรับปรุงระดับฮอร์โมน โดยเฉพาะกลุ่มพวกฮอร์โมนเครียด คอร์ติซอล ฮอร์โมนอินซูลินที่คุมน้ำตาล ดังนั้นถ้าท่านลดแป้งลดน้ำตาล แต่ถ้าท่านไม่เพิ่มไขมันดี แบบนี้ร่างกายก็จะไม่สามารถที่จะคุมน้ำตาลในเลือดได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับลดแป้งลดน้ำตาลนะครับ เพิ่มไขมันดี เพิ่มโปรตีนธรรมชาตินะครับ ไขมันดีมีอะไรบ้าง extra virgin olive oil นะครับ หรือว่าไขมันจากเนื้อสัตว์ธรรมชาติ น้ำมันสกัดเย็นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบสดแบบเม็ด น้ำมันสกัดรวม หรืออะไรก็ได้ที่เป็นน้ำมันชั้นดีนะครับ ก็ทานได้ให้เลือกเป็นสกัดเย็นเป็นหลักนะครับ อันดับที่2ครับคือการเดินนะครับ ถ้าท่านออกกำลังกายไม่ไหว ให้ท่านเดินให้เยอะที่สุด เดินโดนแดดนะครับ ในที่โล่งกว้างอย่างน้อยวันละ 15-30 นาทีนะครับ วันละ 5,000 ถึง 8,900 นะครับ ท่านไม่ต้องออกกำลังกายเลยก็ได้ ขอแค่นี้พอ รับรองครับ การดื้ออินซูลินของท่านจะลดลง แล้วเบาหวานของท่านจะดีขึ้นมาก รวมทั้งระบบกล้ามเนื้อ ระบบประสาท ระบบไหลเวียนทุกอย่างดีขึ้นหมด ข้อที่3ครับ พลาดไม่ได้ อยากหายเบาหวานต้องทำ ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีข้อแม้ คือการทำ intermittent fasting นะครับ และต้องทำให้ได้อย่างน้อย 16/8 นะครับ ช่วงที่ท่านนะครับพักการทานอาหาร แนะนำให้ดื่มน้ำนะครับ ให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ น้ำที่แนะนำคือน้ำที่ไม่มีแคลอรี่ น้ำเปล่า น้ำแร่นะครับชาเขียวชาร้อนชาสมุนไพรนะครับพวกชาสมุนไพรให้เลือกที่ไม่มีน้ำตาลนะครับกลุ่มพวกชาต่างๆเนี่ยจะยิ่งช่วยขับของเสียออกมาจากร่างกายได้ดีนะครับชาสมุนไพรจีนหลายตัวก็สามารถที่จะทำให้เราแบบลดการทานจุบจิบได้ด้วยอันนี้ก็ยิ่งดีนะครับข้อที่ 4 คือการนอนนะครับถ้าท่านนอนน้อยคอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งเยอะแบบนี้เบาหวานไม่มีทางหายนะครับคอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งเยอะอินซูลินสวิงไปสวิงมาตับอ่อนมีปัญหาเบาหวานกระชากแน่นอนดังนั้นนอนอย่างน้อย 6 ชั่วโมงเข้านอน 4 ทุ่มตื่น 6 โมงเช้าเวลานี้ดีที่สุดฮอร์โมนชอบที่สุด 7 วันทำเหมือนกันทั้งหมดทำไม่ได้ก็พยายามทำให้ได้อย่างน้อยสัปดาห์ละ 5 วัน ข้อที่5นะครับเรื่องของความเครียดอันนี้ตรงไปตรงมาเครียดมากคอร์ติซอลฮอร์โมนหลั่งมากเบาหวานพุ่งมากนะครับดังนั้นแนะนำครับไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิการเดินยาวๆในที่โล่งนะครับการไปแบบเที่ยวทะเลการไปพักผ่อนการดูแม่น้ำลำธารนะครับการฟังเสียงธรรมชาติฟังเพลงพวกนี้ช่วยได้หมดนะครับข้อที่6นะครับการลดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลหรือที่เรียกว่า liquid calorie พวกนี้นะครับเราดื่มเข้าไปแก้วหนึ่งเนี่ย500ถึง 1,000 แคลอรี่แล้วน้ำตาลเยอะมากๆแบบไม่รู้ตัวเลยอันตรายแบบสุดๆนะครับให้เปลี่ยนเป็นพวกชาเป็นพวกที่ไม่เติมน้ำตาลนะแล้วก็เป็นพวกกาแฟดำก็ได้นะครับหรือว่าเป็นน้ำผสมเกลือชมพู apple cider vinegar ก็ได้นะครับข้อที่7ครับผักใบเขียวแป้งต่ำก่อนมื้ออาหารทุกมื้อนะครับจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของท่านเนี่ยคงที่ตลอดในมื้ออาหารมื้อนั้นแล้วก็หลังมื้ออาหารนั่นเองนะครับข้อที่8ครับหยุดขนมถุงทุกชนิดนะครับขนมถุงทุกชนิดเนี่ยแม้ไม่หวานเลยแต่ทำให้น้ำตาลกระชากสูงมากเพราะว่าเป็นแป้งผ่านการทอดผ่านความร้อนนะครับร่างกายเนี่ยมีภาวะที่แบบ ระบบเผาผลาญพังทันทีเลยอันตรายมากๆนะครับ มาต่อกันข้อที่9ครับนั่นคือตรวจสอบน้ำตาลในเลือดเสมอนะครับถ้าท่านเจาะเวลาไหนท่านก็เจาะเวลานั้นทุกวันนะครับดูว่าค่าน้ำตาลมันเป็นยังไงแล้วก็จดเอาไว้นะครับปรับอาหารทำ IF ให้เหมาะสมกับการทานยาให้เหมาะสมกับการอดอาหารของท่านนะครับให้ถูกต้องถ้าเกิดเฮ้ยท่านมีความซับซ้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยท่านก็ควรปรึกษาแพทย์ประจำตัวนะครับหรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการหายเบาหวานโดยไม่ใช้ยานะครับ เมื่อหลายปีก่อน10เป็น10ปีก่อนเนี่ยเบาหวานรักษาไม่หายต้องกินยาตลอดชีวิตฉีดยาไตวายโดนตัดขามันจบแบบนี้หมดแต่ปัจจุบันเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องแล้วนะครับมันหายได้มันหยุดยาได้นะครับและข้อ10ครับนั่นคือนะครับการดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะครับเยอะแค่ไหนอย่างน้อย2ลิตรต่อวันถ้าให้ดีถ้าท่านทำ IF ด้วยทานแป้งต่ำน้ำตาลต่ำด้วยอย่างน้อย3ลิตรต่อวันอย่าลืมเติมเกลือชมพูเพราะช่วงแรกท่านจะขาดแมกนีเซียมและอาจจะเกิดการเป็นตะคริวได้นั่นเองนะครับโอเคครับลองดูครับ10ข้อนี้นะครับทำให้ได้ให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับตั้งใจทำ3เดือนรับรองชีวิตท่านดีขึ้น แน่นอนครับสำหรับท่านที่ถามมานะไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องของชาสมุนไพรต่างๆที่ผมดื่มเป็นประจำนะครับน้ำมันสกัดรวมนะครับท่านสามารถกดที่โปรไฟล์ได้เลยนะครับผมเลือกไว้ให้แล้วนะครับตัวที่ผมใช้เป็นประจำดื่มเป็นประจำเนี่ยตัวเนี้ยก็คือ Fuxian 2ตัวนี้นะครับอันนี้น้ำมันสกัดรวม9ชนิดนะครับน้ำมันสกัดเย็นอันนี้นะครับก็เป็นชานะครับเป็นชาสมุนไพรไม่มีคาเฟอีนดื่มได้ทั้งวันนะครับก็ถือว่าดีต่อสุขภาพมากๆอ่ะก็ผมก็ดื่มทั้งวันให้คุณพ่อคุณแม่ดื่มด้วยนะครับก็มันจะลดการกินจุบกินจิบทั้งหลายนะครับแล้วก็ตัวชาเนี่ยมันก็สามารถที่จะขับน้ำที่มันคั่งอยู่ในร่างกายออกมาได้นะครับก็ถือว่าปรับสมดุลร่างกายดีมากๆนะครับพวกสมุนไพรจีนเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าค่อนข้างปลอดภัยถ้าเกิดไม่ได้เข้มข้นมากคือชาเนี่ยสมุนไพรเขาจะไม่เข้มข้น แต่ถ้าเป็นพวกสมุนไพรจีนที่เป็นยาต้มอันนี้เข้มข้นอันนี้ต้องระวังแต่ชาเนี่ยสามารถจิบดื่มได้เรื่อยๆตลอดเวลานะครับผมนี่ดื่มทั้งวันเลยนะครับอร่อยมากๆนะครับแช่ในน้ำร้อนนะครับก็ลองดูนะครับชอบอะไรเลือกสิ่งนั้นแต่ต้องบอกงี้ฮะอาหารเสริมอะไรก็ตามทั้งสิ้นเนี่ยท่านต้องทำตัวดีก่อนไอ้พวกเนี่ย ทีหลังโอเคนะพร้อมแล้วลุยกัน